สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ พอดีผมมีทีมนะฮะทีมที่เอาไปลงลงเล่นลีกนะครับ ลีก ฮาโลวีนคัพนะครับก็จะมี Golbat นะฮะ Toxapex นะครับแล้วก็ Froslass นะครับเป็นทีมหลักของผมเลยตอนนี้นะครับ มาดูตัวกันก่อนนะครับ Golbat นะครับ G L O ป่ะ เอา เอา G O เดี๋ยวนะ อ๋อพอดี มันไอ้นี่ด้วย เนี่ยครับตัวนี้เป็นโปเกมอนโหเก่ามากนะฮะตั้งแต่ปีสองศูนย์แล้วก็พอดีได้ ตีเสาดำได้มานะครับแล้วก็มันได้ ไอ วี ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้หนึ่งสี่เก้าหกก็เลยเอามาใช้ นะครับ เอ่อ Wing Attack ครับอ่ะอย่างตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ชำระล้างแล้วนะครับ อ่ะพอดีโทรศัพท์เข้านะครับก็อ่าตัวนี้เป็นโปเกมอน Shadow ที่ถูกชำระล้างแล้วนะครับ คือบังเอิญว่ามันล้างแล้วมันได้ ไอ วี ประมาณนี้ผมเลยล้างนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะถ้าใช้ Wing Attack นะครับเป็นท่าบินนะฮะเป็นท่าแรกนะครับ เป็นท่า Fast Move นะครับ แล้วก็ท่าเด็ดของเขาเลยคือ Poison Fang นะครับ Poison Fang ก็อ่าอย่างที่รู้กันนะครับนี่โดควีนก็ใช้บ่อยนะครับก็จะปล่อยไปเสร็จปุ๊บมันจะไป drop Defense นะฮะหรือว่า drop เกราะของคู่ต่อสู้ลงทุก ครั้งที่ปล่อยออกไปนะครับแล้วก็มีท่า Shadow Ball ไว้จำกัด จัดการผีได้นะครับหรือโปเกมอนอื่นๆได้ Shadow Ball นี่แรงมากนะครับ ต่อไป Toxa Tox Toxapex นะครับก็ปลาดาวเพิ่งมีอีเวนต์ไปคราวก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าให้เก็บนะครับ มีใครเก็บไหมนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะฮะยังไม่ได้ power up นี่ นะฮะ อ่ะ power up สักหน่อยนี่ฮะ อ่ะเนี่ยตอนผมใช้เนี่ยไม่ใช่หนึ่งสี่เก้าหกด้วยนะ นะฮะ ไอ วี ก็เนี่ยฮะประมาณนี้อ่าอยากใช้อ่ะครับก็เลยเอาเลยนะครับ อ่าถ้าเป็น Poison Jab นะฮะนี่แลกมาด้วยนะ ถ้าเป็น Poison Jab นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าอะไร Blind ป่ะ นะฮะ นะครับ Brine เป็นท่าน้ำนะ ก็ปล่อยได้ไวแล้วก็แรงพอควรนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็น Sludge Wave นะครับ อันนี้ก็ตัวนี้นะฮะ เป็นโปเกมอนพิษน้ำ เพราะฉะนั้นเอาไปสู้กับอาซูมาริวเนี่ย ไม่ต้องใช้เกราะเลยนะ ไม่ว่าอาซูมาริวปล่อยท่าไหนมานะ ไม่ว่าจะเป็นท่าน้ำท่าน้ำแข็งนะครับ หรือว่าท่า นางฟ้านะครับ ท่าน้ำก็อะไรอะ Hydro Pump อะท่าน้ำแข็งก็ไอ Icy Wind ไม่ใช่ Icy Wind ดิอะไรนะ Ice Beam นะครับ ทนได้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นอาซูมาริว killer เลยนะ แล้วก็เอาไปสู้กับอะไรอีกอะเอ่อนิโดนิโดควีนก็ได้นะครับ ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ ใครไม่ได้หาไว้ อันนี้ผมก็ไม่รู้แหละ ผมเคยบอกไว้แล้วว่าให้หาไว้ มันมาจากไอ้ปลาดาวนะ นะฮะ Toxapex มาจากปลาดาว Toxa นี่มาจากตัวนี้นะฮะตัวมาจากตัวนี้เลยนะครับ อ่า ก็คราวที่แล้วบอกให้เก็บนะฮะ ตัวต่อมาครับ อ่า Froslass นะครับ อ่า Froslass ตัวนี้ครับ ก็ Froslass ตัวนี้มาจากสโนรันนะสโนรันนะฮะสโนรันก็ นี่ ไอผีสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับไอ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 น้องสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ต้องเป็นตัวเมียนะ ถึงจะกลายร่างเป็น Froslass ได้นะครับ Froslass ก็เป็นผีเจ้าหญิงหิมะปะผีหิมะนะ ผีน้ำแข็งนะครับ ถ้าเลือกเป็น Powder Snow นะฮะ Avalanche แล้วก็ Shadow Ball นะครับ อ่ะ ตัวนี้น่าจะหากันได้นะ ออกมาบ่อยๆนะครับ เอ่อ ก็เอาไว้จัดการพวกโปเกมอนบินได้นะครับจัดการกับอะไรนิโดคีนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หลายๆตัวนะโปเกมอนพืชอะไรเงี้ย จัดการผีด้วยกันก็ยังพอได้นะครับ อ่ะ ไม่พูดมากครับ ไปดูคลิปกันดีกว่าครับ อ่ะ มาดูกันครับผมนะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์นะฮะ กดคอมเมนต์ กดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เขากดนะฮะ อย่าลืมกด subscription ด้วยนะฮะ อยากสนับสนุนช่องนะฮะ เวลาคุณจะซื้อของใน Shopee นะฮะ นึกถึงเราครับ ไปกดลิงก์ด้านล่างนะฮะ แล้วไปซื้อของปกติเลยนะครับ เราจะได้คอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆครับ มาเจอตัวแรกก็เจอตัว killer เราเลยครับ ตัวนี้นะฮะกาเวนทูล่าครับ เป็นโปเกมอนแมลงไฟฟ้า ถ้าเขามีท่าแมลงนะฮะ แล้วก็มีท่าไฟฟ้าด้วย นั่นแหละฮะ Discharge เจอไปในโปเกมอนบินอย่างเรานี่เรียบร้อยเลยนะ แต่นี่ผมจะปล่อย Poison Fang ไปก่อน ถ้าไม่กันก็เข้าเยอะพอสมควร นั่นแหละฮะ หายไปเยอะ หายไปเยอะ คือแมลงแพ้บินอยู่นะครับ แต่ว่าของเขามีท่าไฟฟ้าที่จัดการเราได้อยู่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยนทันหรือเปล่าหรือเขาปล่อยมาก่อนครับ ไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน ผมกันไว้ก่อนครับ ผมไม่อยากคือถ้าเราเสียตัวนี้ไปนะฮะ แล้วเราจะเสียเปรียบเรื่องของการไอ้นี่ฮะ การต่อสู้นะครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับ แล้วมาเจอกับโอ้โหเจอริเซนครับผม ตัวนี้เป็นโปเกมอนผีมาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่า ผมจะปล่อย Shadow Ball ไป นะฮะ Shadow Ball เขากันได้ครับผม แล้วเขาก็มี Shadow Ball กับ Bubble Beam นะฮะ มาดูว่าเขาจะปล่อยอะไรมาครับ โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้อึดมากนะครับ Shadow Ball เรียบร้อยครับ ลาก่อนครับเจ้าหญิงหิมะครับ แล้วผมก็ปล่อยนี่ฮะ Golbat ลงไปเพราะว่า Golbat มีท่า Shadow Ball เหมือนกันนะฮะ จะปล่อยก่อนไหมปล่อยก่อนเสร็จสิครับอย่างนี้ นะฮะ เขาพยายามจะเก็บ อ่า energy นะครับ แต่บังเอิญเขาไม่โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยเลย แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็น Bubble ครับ ไม่น่าปล่อย Shadow Ball นี่ครับปล่อย Bubble มา Bubble ก็จะมาลด อ่า attack เราแล้วเขาเปลี่ยนอาซูมาริวมาครับนี่ครับมาดูกันครับ ว่า อาซูมาริว killer มันทำงานยังไงนี่ฮะอาซูมาริวปล่อยมาเป็นท่าอะไรครับ เราไม่มี shield แล้ว นี่ฮะ Ice Beam ครับนี่ฮะสิวสิวเก็บ Energy ไปก่อนครับ เก็บ Energy ไปเรื่อยๆอ่าเขายอมแพ้ไปเลยครับ เพราะว่าอาซูมาริวทำอะไรตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วตัวนั้นเขาก็ไม่เหลือ เอช ไอ ซี พี แล้ว นะครับ อ่ะมาอีกคนนึงครับ นะฮะก็สนุกสนุกกันนะครับ ก็สำหรับคนที่เขาเก่งๆเนี่ยโอ้เขาไป rank สูงกันละ แต่ผมยังลองตัวลองนั่นลองนี่ <laughs> อยู่ที่ rank ยี่สิบ <laughs> นะฮะ rank ยี่สิบเอ็ด จริงๆก็ไม่มีปัญญาขึ้นไปกับเขาหรอกครับ <laughs> อ้าวมาครับวิกกี้ทับครับ เจอกับ Golbat ซึ่งของเรามีท่า นี่โอ้แต่ของเขาท่า Charm เลยครับ แต่ว่าเรามี Poison Fang นะฮะ ที่ถ้าเขาใช้ใช้เกราะก็จะกันได้แต่ก็จะลดนะฮะ defense แต่ถ้าไม่ใช้ก็อุ้ยวาบเหมือนกันนี่วาบเหมือนกันนี่น้องตาเขียวเหรอ น้องตาเขียวนะฮะแต่เนื่องจากเราเป็นพิษนะ ก็พอจะทน ท่าของอ่า นางฟ้าได้อยู่นะครับ นี่ปล่อยไปอีกดอกหนึ่งครับ แล้วเขาไม่หนีไม่หนีเนี่ยมีนางฟ้าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ากะจะปล่อย Ice Beam ใส่ ผมขออนุญาตใช้เกราะแล้วกัน เพราะว่าเสียดาย นะฮะ ตัวนี้ มี ค่าที่จะเป็นลดเกราะคู่ต่อสู้ได้เดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเนี่ย มาต่อครับมาโอ้ยโปเกมอนมืดครับอัมบิออนหรือว่าแบ็กกี้ครับเป็นโปเกมอนธาตุมืดนะฮะ ตัวนี้อึดพอสมควรครับแต่ว่าถ้าโดนลดเกราะลงไปก็น่าจะนี่ฮะหายวาบได้เหมือนกันฮะปล่อยสองเกราะต่อเนื่องเลย นะครับอึดมากนะครับแบ็กกี้นะครับเป็น อี วี ที่ดีที่สุดในการ พี วี พี ตัวหนึ่งเลยล่ะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวีนางฟ้านะอันนี้ปล่อยไปอีกดอกหนึ่งครับแล้วตอนนี้เขาเก็บ Energy น่าจะปล่อย Foul Play ได้แล้วนะครับแต่ยังเหมือนจะเก็บ Energy ไว้อยู่หรือเปล่า โอ้นี่เห็นไหมหายวาบคือลดเกราะเข้าไปเรื่อยๆพอโดนมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ปล่อย Toxapex ลงมาแล้วเขาหนีไปแล้วครับแล้วมาเจอกับ Toxicroak ครับ นี่ Toxicroak ครับนี่เอาผีมารับก่อนนะฮะน่าจะเป็นท่า เอ่อ Mud Bomb เปล่า นี่ฮะ Mud Bomb อุ้ยผีหายว่าเหมือนกันเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราจะปล่อย Shadow Ball เอ้ยปล่อยเอา Avalanche ไปนี่โดนไปนี่ หายวาบได้นะฮะ Avalanche ท่าแรงมากนะฮะเออ แต่ Toxicroak ลีกนี้ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมแต่ถ้าลีกปกติผมชอบใช้มากเลยนะครับ นี่เขาปล่อยมาก็น่าจะเป็น Mud Bomb เหมือนเดิม นี่ฮะแล้วเราน่าจะตีไปอีกได้อีกหน่อยนะฮะทีนี้เขาไม่มีเกราะแล้วครับแล้ว Mud Bomb ก็น่าจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้เลยผมก็ปล่อยนี่ฮะท่าบรายไปนะฮะ นี่ฮะท่าน้ำฮะเป็นท่าพ่นน้ำปุ๊บนะ นี่ฮะเรียบร้อยครับ มาแบ็กกี้นี่ฮะ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะ Foul Play นะฮะก็ไม่กันแล้วกันครับ นี่ฮะนี่ฮะเบาๆฮะสิวๆตัวนี้อึดจริงนะฮะ ผมบอกแล้วต้องมีฮะ สำหรับลีกนี้นี่อึดจริง นี่ฮะ เฮ้ยสิวๆนี่ฮะเอาพิษตีไปจนตายแล้วกันฮะนี่ไม่ใช่เกราะด้วยอ่ะอ่านี่หนีไปอีกหนึ่งคน นะครับก็ อึดจริงครับตัวนี้ผมถึงบอกตอนกิจกรรมคราวที่แล้วว่าเก็บนะเก็บนะนะฮะ ไม่รู้เก็บกันหรือเปล่าครับ เนี่ยมันถึงเวลาได้ใช้ก็ได้ใช้จริงๆอะนะครับ คือโปเกมอนโกเนี่ยโปเกมอนหน้าตาแบบ น่ารักน่ารักเนี่ยนะครับเก่งหลายตัวเลยดูอาซูมาริวเป็นตัวอย่างนะครับ หรือไม่ก็ดูสตันฟิตเป็นตัวอย่างครับ นะเพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้ หน้าตาน่ารักนะฮะส่วนบางตัวหน้าตาโหดมากครับ หน้าแรดูโหดแต่ว่าอ๋อโหเอามาใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหเรามาเจอครับพี่เต๋าครับสกาตี้ครับโปเกมอนมืดต่อสู้นะครับตัวนี้เราปล่อย เอ่อ Poison Fang ไปนะฮะเคี่ยวพิษครับ ปึ๊บ เป็นไง โอ้โห ไม่ ไม่ค่อยลดนะ แต่ว่าเขาปล่อยมาน่าจะเป็น เอ่อ ท่ามืดหรือเปล่า นะฮะ ท่ามืดนี้เราโดนก็ลดเยอะอยู่ Foul Play ครับ นั่นฮะ ลดเยอะอยู่ แต่ไม่เป็นไร เราเก็บ Energy ได้พอสมควรนะฮะ แล้วก็ปล่อย Poison Fang ไป มาดูว่าเขาจะกันหรือไม่กันครับ ฟับ อืม ไม่กันครับ เขายอมเสียตัวนี้ไปนะฮะ ทีนี้เขาจะเปลี่ยนตัวลงมานะฮะ เราก็จะได้เปรียบขึ้น โอ้ย คัสเทลครับ ครูสเทลวะ เออ นะฮะ โอ้โห นี่แต่ว่าเราโชคดีนะฮะ เราติดนี่ฮะ Toxapex มาฮะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนแมลงหินนะฮะ ท่าเขาแรงมาก นะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เราโดนนี่แรงกันนะ เขาเปลี่ยนมาเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย แอเรียดอสครับ โอ้แอเรียดอสนี่ก็น่ากลัวนะครับ คือแอเรียดอสเนี่ยเขาปล่อยท่าไวมาก อ่า ท่าอะไร ท่าพิษเขาอะปล่อยได้ไวมากจริงๆนะฮะ นี่ผมเปลี่ยนเอาผีมารับท่าไปก่อนครับ แล้วตอนนี้เกราะ โอ้โห ของ ของเขาก็มีสองเกราะ ของเรามีสองเกราะ แต่ว่าเขาปล่อยมาแล้วฮะ ไม่รู้เป็นท่าอะไรฮะ ท่าพิษหรือเปล่า อุ้ย Mega Horn นะครับ อื้อหือ หายวาบไปเลยทีเดียว <laughs> ผีน้ำแข็งผม นะฮะ นี่ โอ้โห แล้วเขาจะมีท่าอีกท่าหนึ่งอะ ครอส อะไรสักอย่าง ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นท่าพิษแล้วปล่อยแล้ว นี่มาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นท่าพิษแหละครับ นะฮะ ผมอยากเก็บเกราะนี่นะ Cross Poison นะฮะ โอ้นี่ฮะ โอ้แต่แบบ เขา โอ้โห นี่ครับ ปล่อยอีกแล้วครับ แต่ผมอยากเก็บเกราะไปใช้กับ Toxapex กันฮะ ยอมให้ผีตายไปครับ มา มา เพราะว่า Toxapex น่าจะทนได้ทั้งสองท่านะครับ แต่ว่าขอเก็บใช้เกราะไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำจัดแอเรียดอสได้แล้วของเขาก็จะเหลือแค่หนึ่งตัวกับเกราะอีกหนึ่งเกราะนะครับ ตอนนี้เราเก็บ Energy ไว้ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นท่าน้ำไปครับ แล้วก็ของเขาเองก็ โอ้โห แต่เขาท่าแรงนะฮะ ท่าหินนะฮะ เฉพาะท่าแรง โอ้ย เขาไม่ใช้เกราะครับ อืม รออะไรครับ รออะไรครับ เพราะว่าผมเก็บ Energy แล้วจะปล่อยอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ต้องใช้แล้วครับ เขาต้องใช้ชิลแล้วนะฮะ อืม นั่นแหละครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ผมแล้วของเขามีท่าหินเนี่ย ท่าแรกเขายังแรงเลยนะครับ ผมต้องการแล้วครับ น่าจะเป็น Rock Slide เปล่า แต่ว่าผมดูจาก ซี พี แล้วนะฮะ Rock Blast ครับ อือหือ เราน่าจะตีสองที สามที น่าจะตายแล้วครับ อือหือ เรียบร้อยครับ โอ้โห รอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับ แรงมากตัวนี้แรงมาก ไปแล้วครับ สามคน ต่อครับ นะฮะ จริงๆทีมนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็เอาชนะมาได้ห้าครั้งแล้วนะฮะ แล้วพอชนะเยอะๆเนี่ยฮะ Niantic จะ เล่นกับเราโดยการส่งตัวแพ้ทางมา เช่น ตัวนี้ <laughs> แหม แหมพอคุณเอ้ย แล้วตัวนี้เป็นโปเกมอนมืดพิษนะฮะ ถ้าพิษทำอะไรไม่ได้เลย แล้วถ้ามืด เอ้ย ถ้าผีที่เรามีก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วเขามีท่ามืดแล้วก็ท่าน้ำนะ ที่ส่วนใหญ่ใช้กัน ตัวนี้ผมเคยใช้นะครับ โอ้ย หนีไม่ทันครับ ผมจะเปลี่ยนเอา Toxapex ลงมานะฮะ เขาจะเป็นท่า Crunch หรือเปล่า Crunch ครับ กัดขย่ำ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ ผมเปลี่ยนเอา Toxapex ลงมาแล้วเขายังยืนหยัดสู้อยู่นะฮะ เป็นท่าอะไรฮะ Crunch เหมือนเดิมหรือเปล่า ยังคง อุ้ย Sludge Bomb ครับ อุ้ย แต่เราไม่เป็นไรครับ โชคดีไปแล้ว เขาเปลี่ยนตัวมาเป็นอะไรครับ โอ้ย ตัวนี้เป็นมังกรพิษครับผม นะฮะ เป็นม้าน้ำมังกรฮะ มังกรพิษนะฮะ ผมปล่อยท่าพิษไป ปื๊บ หายไปเหมือนกันนะฮะ เขาไม่ใช้เกราะนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะปล่อยท่าบลายไปนะฮะ แต่ว่าเขาปล่อยมาก่อนแย่แล้วครับ น่าจะเป็นท่ามังกรนะฮะ เอาเลดว่า เอาเลดจริงๆด้วยครับ อือหือ แล้วผมก็ปล่อยท่าน้ำไปครับ อือหือ Toxapex ทนไว้ลูกพ่อ คือท่าแรกเขาแรงอะนะครับ ท่ามังกรเขาแรงมาก นั่นแหละครับ เกราะหมดยังลูก โอ้ย เขาใช้เพิ่งใช้เกราะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ของเขาน่าจะติดมาท่าเดียวหรือเปล่า แล้วผมเอามังกรนี่ครับ เอาผีน้ำแข็งลงมานะฮะ รับท่า Aqua Tail ครับ โชคดีไปครับ มาหา แล้วมังกรเนี่ยแพ้น้ำแข็งอยู่แล้วครับ นี่ฮะ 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 เรียบร้อยครับ แล้วเขาจะปล่อยตัวอะไรลงมา โอ้ยครับ เขามีอาซูมาริวนี่เองนะฮะ ผมปล่อย Shadow Ball ไปก่อน ถ้าไม่กันก็ลดหัวเหมือนกัน นี่นะ Shadow Ball ก็ลดได้เกือบครึ่งอะนะครับ แล้วก็ยิงไปครับ ผมปล่อยเอาแลนซ์ไปอีกรอบหนึ่ง เขาน่าจะใช้เกราะหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเก็บเกราะให้ตัวสุดท้ายเขา ไม่ใช้ซัดด้วยครับ ทีนี้ผมก็มีหวังละฮะ ของเรายังมีอีกสามตัวถึงแม้ Toxapex เอาแล้วเปลี่ยนตัวเอา ดาเปียนลงมาครับผม นี่ฮะ แล้วไปโดนท่าอวาแลนซ์เข้าพอดีแล้วเขาใช้เกราะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเอานี่ฮะ Golbat ลงมาครับ รับท่าครับ มารับท่าคั้นหน่อย นี่ฮะ อือหือแล้วก็ตีไป ตีไป ตีไปครับ ตีไปโปเกมอนมืดเหรอ ลองเจอ Shadow Ball หน่อยเป็นไง นะฮะ นี่ เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ แล้วทีนี้มาลุ้นกันครับ อือหือเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้ว ผมยังไม่ใช้เกราะเพราะผมอยากเก็บไว้ใช้กับ Toxapex นะครับ Toxapex ไม่ใช่ Toxapex นี่ฮะ ตีไป ตีไปลูกพ่อตีไป ตีไป เขาปล่อยมาก็กันดิครับ นี่ฮะ การเหลือเกราะไว้เนี่ย มันดีอย่างนี้แหละ โอ้ยเพลาบครับ ตีไป ตีไป ตีจนมันตายไปเลย <laughs> นะครับ โอ้โห นี่ฮะ meta ของผมเลยนะฮะ Toxapex ครับ นะฮะไม่มีต้องหาครับ หาไม่ได้ต้องแลกครับ แลกกับเพื่อนได้ขอเพื่อนมานะฮะ นี่ผมยอมอัดไอ้ Rare Candy ลงไปเลยนะฮะ อ่า ไอ วี อาจจะดูไม่สวยหรูนะฮะ แต่ผมอยากใช้อ่ะ มีอะไรบ้าง นะฮะบอกแล้วว่า ไอ วี ไม่เกี่ยว มาครับคนสุดท้ายแล้ว Golbat ฉันเลือกได้ เจอกับวิกกี้ทับ โอ้โชคดีจริงๆครับ นะฮะ เปิดตัวมาแบบนี้เราชนะ และเขาเปลี่ยนตัวมาเป็นโปเกมอน มาโลวักอาโลล่าครับผม แล้วผมก็ปล่อยเป็น Shadow Ball ไปมาดูว่าจะหลอกเขาสำเร็จหรือเปล่า เขาจะคิดว่าผมปล่อย Poison Fang ไหม อุ้ยหายไปเลย <laughs> โอ้หายว่าไปเลยแต่ไม่ไม่ไม่หมดสตินะ โอ้ Shadow Bone ครับ นี่ฮะ โอ้ยตายแล้วครับ ถ้าอย่างนี้เรามีโอกาสชนะครับ นะฮะอย่าไว้ใจครับนี่ฮะมาโอ้เป็นโปเกมอน เอ่อแมลงพิษครับวีโนเนตครับตัวนี้ก็เก่งนะฮะถ้าเขาก็ใช้ได้ทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะท่าพลังจิต นะฮะอาซูมาริวเจอไปนี่หนาวเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่อาซูมาริว นะอะไรนะ นิโดควีน นะฮะ ปล่อยมาเป็นท่าอะไรลูก Poison Fang ฮะไม่เป็นไรครับตีไป ตีไปไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ยลดหวบเหมือนกันนะฮะแล้วปล่อยรายไป โอ้ยไม่ธรรมดานะตัววีโนเนตอะลดหวบเหมือนกันนะครับคือเขาปล่อย Poison Fang มาแล้ว ไอ้ท่าของเขาเนี่ย ไอ้ท่าแรกเขาเป็นท่าแรงด้วยนะครับเนี่ยเขาปล่อย Poison Fang แล้วมันทำให้ท่าไอ้ท่าพลังจิตเขาอะนะครับ มันแรงขึ้นนะครับเนี่ย เห็นไหม แล้วพอเขาปล่อยท่าแรกมันอ้าวเปลี่ยนมาแล้วเจอหน่อยโอ้โหตายแล้วครับ เออเราเหลือเกราะสองเกราะผมปล่อย Shadow Ball ไปก็น่าจะ ซี พี น่าจะหายเกินครึ่ง โอ้ยไม่หายด้วยลืมไป อ่า Toxapex ตัวเดียวครับลูกพ่อมาสู้เขาลูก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 ตีไปครับ ผมจะ ยังไม่ปล่อยท่าชาร์จใส่นะครับเพราะว่าเรายังมีตัวที่ต้องกำจัดคือวีโนเน็ตนะครับ ผมจะตีไปครับดูจากการคำนวณแล้วเราน่าจะตีชนะก่อนแล้วเดี๋ยวไปปล่อยท่าใส่วีโนเน็ตครับท่าน้ำก่อนเลย นะฮะ เข้าไหม อืมเหลืออีกนิดนึงครับตีอีกทีนึงตายไหมอืมเขาปล่อยมาแล้วฮะดีไม่เกาะวะครับ อือหือ Poison Fang ครับแล้วเราตีก่อนครับอือหือเรียบร้อยครับชนะไปนะฮะ ห้าต่อศูนย์ครับทีมนี้ดีจังครับ Toxapex ครับ สำหรับลีกอ่า ถ้วยฮาโลวีนครับต้องมีนะต้องมีต้องมีนะฮะน่าใช้ทีเดียว นะครับเนี่ยโปเกมอนใหม่ๆมานะครับมันก็จะมี meta ขึ้นมาเรื่อยๆตัวเก่าๆก็จะเริ่มใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยพอชนะเยอะๆชนะสามครั้งในลีกอ่าใน rank ยี่สิบนะฮะก็จะมีโอกาสจับตัวแล้วก็มีโอกาสจับ โปเกมอนในตำนานด้วยนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดแชร์นะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยคอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับ